สิบหก พนมได้แต้ม
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เจ็ดสิบ
วันนี้หน้าบ้านของผมที่หน้าโรงเรียนเนาะ ที่ในโรงเรียนอะ มีการแข่งขัน
พนมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ตะกร้อครับผมยี่สิบทีมมาทั่ว มาสองสามจังหวัดอยู่
สิบแปด
แข่งชิงถ้วยนะครับมีรางวัลด้วย ก็ผู้ชนะก็มี
พนมได้แต้ม
สี่ทีมเท่านั้นครับตกรอบสิบหกทีม
เก้าสิบ พนมได้แต้ม
เลยขึ้นมาชั้นสองครับผมมาถ่ายชั้นสองดีกว่าขี้เกียจไปถ่าย
สิบเท่า
ในโรงเรียนเนาะ นี่ครับบรรยากาศ แต่ว่าดูไม่ค่อยชัดนะครับผมแสงแดดมันส่องอยู่
พนมได้แต้ม เปลี่ยนทรง
วันนี้ฝนไม่ตกครับผม กระบี่ตกมาเก้าวันสิบวันแล้วเนี่ยวันนี้
สิบสิบเอ็ด
วันนี้ยังไม่ตกเลย แต่ช่วงนี้จะไปตกตอนค่ำๆนะครับนะครับผม
พนมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ช่วงนี้กลางวันไม่ค่อยตกแต่ไปตอนมืดแล้วจะตก ประมาณเจ็ด ประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
สิบเอ็ด เท่า
เริ่มจะตก ฝนมันเปลี่ยนเวลาเนาะ